นั่งข้างล่างนั่งข้างบนเนี่ยนะ
แม่อ้าปากกว้างๆเลย
อ่า อืม
อืมอร่อย
ไอ้ซาหลินมากินนะให้ครีมครีม
เจ้าหลิน
อืมอร่อยจริงด้วยพี่เม
นี่
อืม
ย์
นิ่มๆเลยเนี่ยอ่ะ
อืมเอานมออกก่อน
เนี่ยอย่ามือจับ
นี่เราหลังสำลักนะมือใหญ่เชียว
ไม่กิน
อ้ามพี่เอาเค้กให้พี่เมย์ป้อนแม่บ้าง
แม่ป้อนหนาหน่อยเค้ก
ให้เมย์ป้อนแม่เหรอ
อืม
อ่ะอ่ะ
แม่ระวังนะ
อืมอ่ะบอยถ่าย
อะไรครับลูก
เมย์ป้อนแม่
อย่าถ่ายอ้วนดิ
เฮ้ยเอามือ
เดี๋ยวถ่าย
อ้ามอร่อยไหมขอชิมหน่อยนะ
จุ่มเค้กแล้วมาอบ เฮ้ยใครร้องอ่ะ
กินเลย
กินได้นี่มาเอา
อุ้ย
อืม
อืมอร่อย
ร้องแล้วก็คันหู เออ
อืมอ่ะอันนั้นให้ให้บอยอันหนึ่งแล้วก็เมแล้วก็
ให้บอย ไม่ไม่เมย์
มอสกับ มอสกับแป้งอ่ะ
เมย์กินกับแม่ก็ได้ นี่ให้พี่บอย
เออ หนูไม่กิน
พี่บอยเค้กฝอยทองของ
อร่อย
กินพี่บอย พี่บอย
ฝอยทองมะพร้าว
บอยชอบ
กินเลยกินเลย
ฝอยทองฉันรู้
ฝอยทองมะพร้าว
เอ๊ะใครร้องเนี่ย
เจ้าเลิศของรังสิต
เปิดเปิดช่องอื่นได้ไหมเนี่ย
อืมไอ้ชาลิน
ปากเปื้อน
ชอบกินฝอย
เห็นไหม เห็นไหม
พอแล้วแป้งกินไปเลยนะ
โอ้ยแม่ถ้าหนูกินหมดนี่หนูก็นู่นน่ะอนาคตยายน้อย
หัวงอกกัน
อืม